ลงถ่ายด้วยก็ได้ถ่ายบนรถด้วยก็ได้ ค้างคาว ค้างคาวเต็ม
คนข้างบนอ่ะมันจะแคบกว่านี้แคบลงเรื่อยๆ แล้วบางช่วงมันมีความสูงชัน
อ๋อ
เปิดให้
โอ้ ตรงนี้เป็น แสงสว่าง ค้างคาว ค้างคาวเต็ม
เป็นทางออกนะครับตัวนี้ยาวสองกิโลกว่านะครับ สองกิโลกับสามร้อยเมตรเดี๋ยวเราจะมาออก
อันนี้ปล่องอะไรคะ
เป็นท่อดูดอากาศนะครับเวลาที่เขาขุดเจาะนะมันจะมีฝุ่นเยอะเวลาที่เขาระเบิด
อืม
ตัวนี้ครับที่ว่าตอนนี้เราอยู่ใต้ภูเขาทะเล
สี่ตัว ตัวแรกผมก็ลืมชื่อมันตั้งแต่สมัยแปดสิบเก้าสิบปีที่แล้ว ที่เป็นรูๆนี่ก็เป็นรูที่เขาฝังระเบิด เดี๋ยวจะลองให้ดูความมืดในอุโมงค์ลองปิดไฟนะครับ
ค่ะ
ปิดไฟ ตั้งเขาสูงอันนี้อยู่ข้างใต้เราจะวนมาไม่มีความรู้สึกว่าเราวนมาใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยใต้ภูเขาไปเลยแล้วตัวเนี้ยเป็นที่เขาเจาะจากยอด
สวย ว้าว สวยมาก
มีน้ำไหลย้อยตก
มีหยดน้ำด้วยค่ะ เออป้าสั่ง
ร้านค้า ร้านค้าในสมัย
อันนี้ปล่องอะไรคะ
เป็นท่อดูดอากาศครับเวลาที่เขาขุดเจาะนะมันจะมีฝุ่นเยอะเวลาที่เขาระเบิด
มีค้างคาว นี่ไงค้างคาวบิน น้ำใสมากเลย เลยอะ
เมื่อก่อนมันเป็นทางหนีไฟ มันเป็นปล่องมองเห็นด้านบนใช่ไหมครับ เห็นท้องฟ้าด้านบน
อากาศในห้องแอร์
ใช่ค่ะ เย็นมากเลย พี่นุชมีน้ำด้วย ตรงนี้เป็นจุดบริเวณทางออก
จะมีฝุ่นฝุ่นละอองเยอะครับจะดูดออกอากาศออกเลย
อ๋อค่ะ
แล้วให้คนหายใจได้ด้วย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะมีฝุ่นฝุ่นละอองเยอะครับจะดูดออกอากาศออกเลย
อ อ๋อค่ะ
ก็ให้คนหายใจได้ด้วย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ มีค้างคาว นี่ไงค้างคาวบิน น้ำใสมากเลย อันนี้ปล่องอะไรคะ
เป็นท่อดูดอากาศนะครับเวลาที่เขาขุดเจาะนะมันจะมีฝุ่นเยอะเวลาที่เขาระเบิด
นี่จุดถ่ายภาพอยู่ตรงนี้ นี่ไง
ขยับขยับ
อ๋อ มองเห็นอยู่ค่ะ
ได้
ไปก็คือไม่เจอ
<laughs> เราปิดได้
ไม่เห็นอะไรเลย
ใช่ใช่ครับ มือเรายังมองไม่เห็นเราเอามือปัดหน้าก็มองไม่เห็น
อ่ะแล้วเขาทำงานกันยังไง
ตรงนี้นะครับ เราจะเข้าไปแบบ วนกลับมาแล้วออกช่องนี้เลยเราไม่ได้ทางเก่า
ค่ะ อืม
ก็ใช้ไฟสมัยก่อนไม่น่าจะมีไฟฉายแล้วน่าจะเป็นพวกตะเกียงแก๊สนะครับ ใช่
ค่อยๆส่อง สวย ว้าว สวยมาก
มีน้ำไหลย้อยตก
มีหยดน้ำด้วยค่ะ มีค้างคาว นี่ไงค้างคาวบิน น้ำใสมากเลย
มันก็จะเทลงกระบะท้ายรถหกล้อ เต็มที่ก็ทำทำไอ้อันนี้มันมีทั้งหมดยี่สิบสี่จุดแต่ว่าคนรื้อถอนออกไปเลย
เป็นทางออกนะครับตัวนี้ยาวสองกิโลกว่านะครับ สองกิโลก็สามร้อยเมตรเดี๋ยวเราจะมาออก
นี่จุดถ่ายภาพอยู่ตรงนี้ นี่ไง เลยอะ
เมื่อก่อนมันเป็นทางหนีไฟ มันเป็นปล่องมองเห็นด้านบนใช่ไหมครับ เห็นท้องฟ้าด้านบน ได้กิโลกว่า
วิ่งข้างในแล้วรู้สึกว่าไกลมากเลยนะ เพราะว่าเรามองไม่เห็นอะไรเลย
ใช่
พอขี่พวกรถวิบาก รถเครื่องแรง
ค่ะ
เป็นทางออกนะครับตัวนี้ยาวสองกิโลกว่านะครับ สองกิโลก็สามร้อยเมตรเดี๋ยวเราจะมาออก